สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเราบริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัด ซึ่งวันนี้เราก็นำเครื่องถ่วงล้อนะคะ รุ่น 90BS มานำเสนอ เดี๋ยวเรานะคะจะมาให้พี่ช่างนะคะ ช่วยแนะนำวิธีการใช้งานและก็การดูแลรักษากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับเครื่องถ่วงรุ่นนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่นำเข้ามาใหม่เลยนะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แล้วก็บวกกลับไปที่เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงผลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างก็จะมีปุ่มเพื่อเอาไว้ในกรณีที่เราไม่ได้ตั้งค่าแบบอัตโนมัติก็เป็น manual ได้ก็แยกมาให้นะครับ แล้วก็เป็นฝาครอบ auto ด้านหลังนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนหนึ่งก็คือที่มาเพิ่มเติมนะคือเรื่องอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับที่สังเกตด้านหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์พิเศษให้มา 9 ชิ้นนะครับ ถ้ารวมอะแดปเตอร์เป็นรุ่นธรรมดานะครับที่เราปกติเคยแถมนะครับก็จะมีอยู่ 4 ชิ้นนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะแดปเตอร์เป็นมาตรฐานเป็นแบบรวม แต่ถ้าเป็นกรณีที่รูเบ้ามันลึกตัวนี้มันใหญ่ไปมันจะโดนก้านก่อนนะครับ
ค่ะ
มันจะจับไม่ตรงนะครับ เราสามารถใช้เบ้าตัวนี้ได้นะครับ
นี่นะคะ
เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีหลายไซส์นะครับตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีระดับของ taper เนี่ยที่ไว้จับศูนย์ล้อทั้งสองด้าน
ค่ะ
อันนี้ก็1ไซส์นี่ก็อีก1ไซส์ก็เป็น
อ๋อ
18 ไซส์นะครับเนี่ยก็จะมีแบบเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นว่าทางอเมริกาจะใช้เยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นก้านยกนะครับ แล้วก็เบ้าลึกนะครับ
อื
ต้องใช้พวกเนี้ยเข้าไปทะลุเข้าไปในรูเลยนะครับแล้วก็ขันลึกยึดนะครับ
ม อ๋อ
ก็ใช้ 4 ตัวนี้คร่าวๆได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันเข้าไม่ได้หรือว่ามันจับแล้วไม่แน่นนะครับ ก็กลับมาใช้ตัวนี้สามารถจับในได้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับจับเป็นรอยกันหน้าแม็กเป็นรอยนะครับ ใช้คู่กับตัวนี้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็แถมเวอร์เนียมาให้นะครับเผื่อลูกค้าไม่รู้ว่าล้อมันกี่นิ้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ ด้านข้างนะครับ แถมมาให้อีกนะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ รุ่นนี้นะครับจะให้มาก็คือจะมีชุดประแจมาให้กล่องด้านข้างนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับติดตั้งโลตะกั่วแปะนะครับ โดยปกติเราทั่วไปเนี่ยจะเป็นนี้
อืม
ตะกั่วแปะเราจะเป็นเส้น
ใช่ใช่ นะคะ
แบบนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโลนะครับ ก็คือตะกั่วแปะเนี่ยมันจะม้วนกันเป็นโลแบบนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็มาติดตั้งอยู่ภายในนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
เวลาใช้งานก็จะดึงผ่านมาแบบนี้ครับ นี่จะเป็นจำลองนะฮะลักษณะเขาเป็นอย่างนี้ ก็ใช้งานนะจะเป็นโลก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับจะเอาเท่าไหร่ก็ดึง แล้วก็อุปกรณ์ก็มาตรฐานทั่วไปครับ แถมไอ้ค้อนตอกตะกั่วนะครับ ตะกั่วไว้ calibrate นะครับ ก็คือตะกั่ว100 กรัม ตัวนี้ให้
ค่ะ
โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่แรงยกยางแบบตัดอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วคือว่าเราสามารถตั้งเพื่อไม่ให้ล้อมันเกิน หรือว่าล้อมันต่ำไปเมื่อเวลามันใช้งานอ่ะมันจะเสียเวลาที่มันยกขึ้นยกลงนะครับ
อันนี้เราขายแยกชิ้นกันนะคะแต่ว่าเอามาประกอบให้ดู
แยกชิ้นนะครับ ก้านด้านบนเนี่ยสามารถตั้งได้นะครับ แล้วแต่ระยะของ ความโตของยางนะครับถ้ายิ่งยางยิ่งใหญ่เราก็ยกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันทะลุเกินขึ้นไปหรือไม่ก็ไปดันแกนนะครับผมจะยกขึ้นนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ยกขึ้นมานะครับ
อ่ะ
เห็นไหมเขาจะตัดเลย ทีนี้ผมจะดันเข้าไปนะครับ ตรงนะเพราะว่าเราตั้งมาแล้วนะครับเนี่ยครับเราตั้งมาแล้วก็จะตรงเป๊ะเลย
อืม
ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไร ยิ่งรูล้อใหญ่ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ก็คือสามารถเข้าทะลุได้เลยรูล้อมันใหญ่อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับ อันนี้เราจะตั้งไปคร่าวๆถ้าล้อใหญ่กว่านี้นะครับ มันเข้าไม่ได้เราก็ปรับอีกนิดนึงนะครับ
ได้
ตัดเห็นไหมฮะมันเองนะครับตรงกลางคือปิดนะครับ
ค่ะ
ดันเข้าไปครับ เราจะมาเลือกใช้อะแดปเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้อะแดปเตอร์แบบที่เขาแถมมาให้ดีกว่านะครับโอเคแบบนี้นะครับที่เรามาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ ใส่แบบนี้เห็นไหมฮะแล้วก็ทีนี้ก็ใช้ด้ามจับขันล็อกครับ แล้วก็เลื่อนมันออกมาครับ ล็อกให้แน่นอีกทีครับแบบนี้ครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการถ่วงเราต้องมีการตั้งค่าล้อก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งค่าล้อของตัวกระทะเหล็กแบบนี้นะครับล้อที่เป็นล้ออลูล้อแม็กเอาง่ายๆนะครับจะเป็นการตั้งค่าคนละแบบกันก็คือซึ่งเนื่องที่ว่าแม็กแต่งมันเยอะซึ่งมันไม่ใช่เป็นล้อแม็กที่มาจากศูนย์นะครับซึ่งจะเป็นออฟลึกมั่งนะครับบางทีก็ล้นก้านก็ยกออกมาข้างนอกก็มีนะครับ
ล้อแม็ก ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เขาจะให้มาเป็นโหมดการถ่วงการแปะอลูของแบบเขาเรียกว่าโปรแกรมแบบใหม่เลยนะครับอันดับแรกนะครับการตั้งค่าเนี่ยจะเป็นอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการดึงนะครับอุปกรณ์ที่เป็นก้านวัดของเครื่องนะครับดึงเข้ามาเขาจะวัดให้อัตโนมัตินะครับการฝาครอบลงเขาจะวัดหน้ากว้างให้อัตโนมัติเลยนะครับ
อืม
ทีนี้เรานะครับดึงเข้ามานะครับการวัดตรงนี้นะครับดึงมาหาจุดที่เราจะตอกตะกั่วเราดึงเข้ามานะครับมาหาจุดการวัดแบบนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับอยู่ที่ประมาณ90 90 กว่านะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราดึงกลับปุ๊บเครื่องเขาก็จะคำนวณมาให้เลยทีนี้หน้ากว้างเนี่ยตอนนี้เขายังตีไปที่ 5.7 อยู่นะครับแต่ว่าเราต้องนำนี่ลงก่อนนะครับเขาถึงจะรู้นะครับ
ค่ะ ฝาครอบนะคะ
ถูกต้องครับ นี่ฮะ
อ่า มีเซ็นเซอร์วัดหน้ากว้างอัตโนมัติ
ใช่ทีนี้เขาก็จะหมุนทันทีเลย
ปกติแล้วเราต้องกรอกทั้งหน้ากว้างระยะห่างแล้วก็อะไรอีกนะคะพี่ช่าง
ใช่ครับ ก็ขนาดของล้อครับผม
อืมก็คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างก็คือ ในขณะที่หมุนนะคะก็จะหาตำแหน่งถ่วงล้อต้องไหมคะพี่ช่างแล้วก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
หรือถ้าเราไม่เข้าใจเราก็สามารถกดตัวลูกศรตัวนี้นะครับเพื่อทำการตั้งค่าได้เลยแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เราอยากได้เท่าไหร่เราก็สามารถตั้งได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับตั้งได้หมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรกดสามารถกดได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเลือกใช้อลูนะครับต่างๆว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ลูกศรซ้ายนะก็จะไหลมาทางขวาเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นการเลือกโหมดนะครับหมุนซ้าย
ค่ะ
นี่เป็นมอเตอร์ไซค์
อืมนี่นะคะมีสองแบบนะคะแบบแปะชิด
ชิดก้านจุดเดียวนะครับแล้วก็เป็นแบบซ้ายขวากรณีที่มอเตอร์ไซค์เขาล้อจะกว้างนิดนึง
ค่ะ อืม อืม
เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ล้อกว้างเขาจะแปะสองฝั่งก็สามารถแยกโซนให้เขาได้นะครับเลือกซ้าย
อ๋อ
เขาจะมีย่อยนะครับโดยปกติถ้าเป็นเครื่องทั่วไปเนี่ยที่ขายปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นโหมดแปะเดียว ก็ใช้แค่แปะเดียวแล้วก็จะมาใช้แปะสองฝั่งเนี่ยถ้าไม่ใช่ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้ของรถยนต์แทนเนี่ยค่าของเขาจะไม่ค่อยตรงนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นี่ก็มอเตอร์ไซค์เขาจะมีแยกมาให้อีกนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เข้ามาอีกนะครับเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้มาโชว์
ค่ะ
นะครับโอเคทีนี้ขออนุญาตเลือกกลับมาโหมดที่เดิมครับ dynamic นะครับทีนี้ผมก็จะทำการหมุนนะครับ
ค่ะ นะคะเขาก็จะวัดหน้ากว้างแล้วก็ขนาดของล้อให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ทำการหาค่าถ่วง แล้วก็ตำแหน่งถ่วง แล้วก็ทำการล็อกให้อัตโนมัติเลยนะคะ
สังเกตล้อเขาจะหมุนเองนะครับ
ค่ะ
ปุ๊บเขาก็จะล็อกให้นะครับ
นี่นะคะ
ตอนนี้สังเกตว่าฝั่ง 25 นะครับ ไฟเขาเต็มแล้ว ไฟเขาสว่างนะครับ
ค่ะ
เราก็นำตะกั่ว 25 กรัมเข้าไปถ่วงครับ
นะคะ
เวลาตอกตำแหน่งบนนะครับ
ค่ะ ก็ 12 นาฬิกานะคะ
แบบนี้ครับ ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น 50 กรัม
ถ้าเราตอกได้ฝั่ง 25 และฝั่งซ้ายแล้วใช่ไหมคะ แล้วฝั่งขวาล่ะคะ
ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ทำการนะครับ กด stop เพื่อปลดล็อกมอเตอร์นะครับ แล้วก็หมุนมาให้ไฟเต็มปุ๊บเขาจะล็อกของเขาเอง
ค่ะ อ๋อ โอ
นะครับ
เคค่ะ
นี่เลย แล้วก็ทำการถ่วง นี่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็นำฝาครอบลงครับ ตัวฝาครอบเองด้านข้างก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้านำลงปุ๊บเนี่ยวัดดูว่าเป็นล้อหรือเป็นอะไร แล้วเขาทำการหมุนให้ เรียบร้อย 00 ครับ
นี่นะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับหมวดกระทะล้อนะคะ
ใช่ใช่ใช่โอเคครับ
นี่นะคะ เราไปเราเอาหมวดอะไรดีคะพี่ช่าง อลูไหมคะ
เดี๋ยวทำเป็นอลูแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะโอเค
ขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับ
ได้ นี่ค่ะ
ไม่ต้องยกครับ
วันละ20ล้อก็ไหวใช่ไหมคะพี่ช่าง
ไหวครับผมนี่ก็การลง ดึงกลับครับ เช็คให้แน่นครับ แบบนี้แน่นเลย
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นล้อแม็กนะคะ เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนการทำงานก็ดึงขาวัดเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวเครื่องเองเนี่ยครับการวัดหาตะกั่วอารูนะครับอารูแบบนี้นะครับเป็นการแปะนะครับในกับแปะชิดก้านตัวนี้นะครับ
แปะในกับแปะชิดนะคะ
ใช่ตัวนี้นะครับ แปะในแปะชิดก้านนะครับตัวนี้การวัดค่านะครับจะไม่ได้วัดหาหน้ากว้างของล้อแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาจะเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยครับสังเกตดูครับเขาจะมาวัดหาระยะของการแปะตะกั่วว่าห่างกันเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยตัวแรกเลยเนี่ย
อืม
เราสังเกตตัวแรกนะครับจะเป็นระยะห่างจากเครื่องอันที่2ก็จะเป็นระยะห่างจากเครื่องนะครับมาถึงชิดก้านด้านในว่ากี่มิลื
ค่ะ อ ม
นะครับเราจะแปะชิดก้านนะครับก้านอยู่ตรงไหนให้เรามาวัดตำแหน่งที่เราจะแปะจุดนั้นนะครับ
ค่ะ
ดึงแบบนี้นะครับ
นี่นะคะ
ดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาหาจุดแปะที่2ก็คือข้างในนี่เลยนะครับ
ค่ะ
ดึงเข้ามานะครับแล้วก็เอามืออีกฝั่งนึงจับนะครับ
ค่ะ
แบบนี้แล้วก็ดึงกลับครับผม
แล้วเครื่องก็ล็อกนะคะ
17.6 ได้ครับโอเคทีนี้เราได้แล้วเราก็นำฝาครอบลงนะครับให้ล้อหมุน
นี่นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ
ประมาณนี้ครับ ทีนี้ค่าถ่วงก็จะขึ้นละเขาก็จะหมุนหาตำแหน่งแปะนะครับสังเกตว่าจุดจะอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
จุดอยู่ข้างล่างนี่คือตะกั่วแปะเขาจะยิงเลเซอร์มาให้เรานะครับ
พี่ช่างก็จะทำการแปะนะคะกึ่งกลางของเลเซอร์นะคะ
เสร็จเราก็นำฝาครอบลงเลยครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นเบรกไฟฟ้านะคะลงศูนย์แล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
ก็วิธีการใช้งานก็มีคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้พี่ช่างนะคะ แนะนำวิธีการดูแลรักษาให้หน่อยได้ไหมคะพี่ช่าง
ได้ครับเครื่องเองนะครับเขาจะมีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องก็อยากให้ทางลูกค้านะครับควรจะมีการต่อไฟที่ถูกต้องนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องความชื้นนะครับเรื่องฝนเรื่องแดดนะครับอย่าพยายามอย่าให้เครื่องเนี่ยไปสัมผัสเยอะนะครับแล้วก็มีอุณหภูมิที่ถ่ายเทไม่มีอุณหภูมิที่ความร้อนสะสมการที่มีอุณหภูมิความร้อนสะสมหรือมีความชื้นหรือมีความร้อนนะครับจะทำให้ตรงหน้าจอเองเนี่ยที่เป็นหน้าจอแสดงผลแบบคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับก็สามารถเบลอได้นะครับหรือว่ามันไหม้ได้นะครับ
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องอะแดปเตอร์ต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าพยายามใช้งานนะครับอย่าให้มันเขาเรียกว่าอย่าขันแน่นเกินไปนะครับยิ่งเจอกระทะล้อเหล็กนะครับบางทีคนขันแน่นจนเป็นรอยเลยนะครับซึ่งมันไม่ต้องจำเป็นต้องแน่นขนาดนั้นนะครับแค่ตึงก็พอนะครับ
อืม อืม โอเค
แล้วก็ อย่าตกนะครับอย่าให้ตกบ่อยอย่าให้บินนะครับเพราะว่าการทำแบบนั้นนะครับหรือว่า taper พวกเนี้ยเขามีการเสื่อมสภาพเนี่ยเขาจะจับล้อไม่ตรงนะครับ
อืมค่ะ
โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ
ค่ะอันนี้ในส่วนของเครื่องถ่วงนะคะแล้วตัวช่วยยกยางล่ะคะพี่ช่าง
ครับ ตัวช่วยยกเองเนี่ยก็หลักๆเลยนะครับก็เห็นได้ว่าเขาจะมี joy control อยู่นะครับซึ่งหลักๆเลยนะครับระวังอย่างเดียวคือระวังเท้าเรานี่แหละครับอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะการใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องพุกต่างๆที่เขาให้มานะครับเขาจะมีพุกมาให้ก็ใส่พุกด้วยนะครับเพื่อมันเกิดการโคลนเคลนนะครับแต่ว่าก็ไม่มีหรอกครับเรื่องที่ว่าอาการที่แบบมันจะล้มนะครับเพราะว่ายางไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ต้องสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง regulator นะครับพยายามนะครับมันจะมีเกจบอกด้านหลังอยู่นะครับพยายามให้ตัวเกจเองเนี่ย ควบคุมลมให้มันอยู่ในมาตรฐานของเขานะครับ
นี่นะคะ ค่ะ
บางทีแบบไม่เราการตรวจเช็คเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้งานอ่ะพยายามดูด้วยเพราะบางทีเนี่ยมีคนมาหมุนเล่นนะครับแล้วลมลูกค้ามีเยือะเนี่ยก็ทำให้อุปกรณ์เสียหายได้
อ ม อืม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะพี่ช่างเครื่องถ่วง
ครับ
90BS นะคะ สินค้าอีกชิ้นเป็นตัวช่วยยกยาง เราขายแยกชิ้นกันนะคะ แต่วันนี้เราเอามาทดลองให้ดูนะคะ วิธีการใช้งาน เครื่องถ่วงมีจอแสดงผล 19 นิ้ว LCD หรือจอคอมพิวเตอร์ทั่วไป แล้วก็ระบบส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมอัตโนมัติเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ความเร็วรอบในการหมุนนะคะอยู่ที่ 200 รอบต่อนาที ระยะเวลาการหมุนล้อต่อครั้งจะอยู่ที่ 8 วินาที ค่าเฉลี่ยความแม่นยำนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ 1 กรัม เส้นผ่านศูนย์กลางของขอบแม็กนะคะ จะอยู่ที่ 10 ถึง 28 นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางของยางนะคะ จะอยู่ที่ 118มิลลิเมตรความกว้างของล้อจะอยู่ที่ 1.5 ถึง 20 นิ้ว ตัวระบบไฟฟ้า 220 โวลต์ แล้วก็กำลังมอเตอร์จะอยู่ที่ 0.25 กิโลวัตต์ หรือ 0.3 แรงม้ารองรับน้ำหนักของตัวล้อนะคะ ได้ถึง 70 กิโลกรัมเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักข้อความหน้าเพจนะคะ หรือจะเป็นข้อความทางไลน์ก็ได้นะคะ โดยการแอดไลน์ @joyachi แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปเลือกชมได้ทางเว็บไซต์ www.joyachi.com ได้เลยค่ะ ที่เซลล์ของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ รอตอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ